สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Busy นะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกตำแหน่งของกล่อง Capitale ของภารกิจ The Railroad Contract ทั้ง 3 ภาคนะครับผมว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างนะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม มากันกับภาคแรกกันก่อนเลยนะครับผมก็คือ หลังจากที่เราฆ่าคนที่อยู่ตรงแคมป์แล้วนะ ก็ให้เราเนี่ยกระโดดข้ามกองไม้ตรงนี้เลยนะครับผมโดยกล่อง Capitale เนี่ยก็จะอยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับผมก็เก็บมาเลยนะ มาต่อที่ภาค2เลยนะครับผมก็คือก่อนที่เราจะพังกล่อง supply ทั้งหมดเพื่อจบภารกิจนะครับก็ให้เราเนี่ยมาตรงที่รถม้าตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ขี่ออกไปนิดนึงนะโดยกล่อง Capitale เนี่ยก็จะอยู่ตรงใต้รถม้านะครับผมก็เก็บมาเลยนะครับ แล้วก็มากันที่ภาคสุดท้ายนะครับผมแต่ว่าจุดเก็บ Capitale ของภาคนี้เนี่ยจะไม่ใช่กล่องนะแต่จะอยู่กับตัวที่เราต้องไปจับไปส่งนะครับผมดังนั้นเนี่ยเมื่อจับมันมัดได้แล้วนะก็ให้รู้ตัวมันเลยนะครับผมแล้วก็จะได้ Capitale มาทันทีเลยนะครับ และนี่ก็คือตำแหน่งของกล่อง Capitale ของภารกิจ The Railroad Contract ทั้ง 3 ภาคนะครับผมหากมีจุดไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับแล้วก็หากชอบคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับผมคลิปหน้าจะมีอะไรเนี่ยก็มารอดูกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมเลยนะครับผมสวัสดีครับ